สามเวลานี้ห้ามแปรงฟัน ยิ่งแปรงยิ่งผุ ทันตแพทย์ออกมาเตือนแล้วนะครับ อย่าไปหาทำกัน ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย ข้อหนึ่งห้ามแปรงหลังกินข้าวทันที เพราะว่าอาหารหลายอย่างมีฤทธิ์เป็นกรด เช่นของทอดนมน้ำอัดลมเบเกอรี่ ซึ่งอาหารจำพวกนี้จะทำให้ตัวเคลือบฟันอ่อนตัวลง ถ้าเราแปรงทันทีเลยหลังกิน มันจะไปกัดขัดสีฟันทำให้ถลอก ดังนั้นถ้าหลังกินข้าวเสร็จรู้สึกว่ามีกลิ่นปาก ให้บ้วนปากด้วยน้ำเปล่ารอประมาณหนึ่งชั่วโมง ให้น้ำลายปรับสมดุลกรดเบสแล้วค่อยแปรงฟันนะครับ สองหลังกินของหวานลูกอมอมยิ้ม จำได้ไหมครับว่าตอนเด็กๆ คุณครูพ่อแม่เราชอบให้แปรงฟันทันที หลังอมลูกอม นั่นแหละครับทำให้ฟันผุมากขึ้น อย่างที่บอกในข้อแรก รอสักชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยแปรงฟันนะครับ ใครเคยสอนเด็กมาผิดๆเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ข้อสามหลังอ้วก พอเราอ้วกน้ำย่อยในกระเพาะที่ขึ้นมากับเศษอาหาร จะไปกัดกร่อนเคลือบฟันเช่นกัน ส่วนใครที่ตื่นมาตอนเช้าและแปรงฟันทันที ยิ่งไม่ควรทำเช่นกันเลยนะครับ เพราะแบคทีเรียที่สะสมมาในตอนที่คุณหลับ มันไม่อันตรายเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณแปรงฟันในตอนเช้าทันที แล้วไปกินข้าวเช้าแปรงสีฟันที่เราต้องการให้เคลือบฟัน ไว้จะถูกชะออกไปกับอาหารที่เรากิน การแปรงฟันตอนเช้าก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ดังนั้นนะครับ ตื่นมาตอนเช้าอาบน้ำอย่างเดียว กินข้าวเสร็จแล้วอีกชั่วโมงหนึ่งค่อยแปรงฟัน จะไปแปรงที่ทำงานก็ได้นะครับ